สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งหกแปดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าหิมะเอลบาฟ โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะได้มีการบรรยายนะว่าในตอนนี้คนยักษ์เนี่ยภาพลักษณ์ของพวกเขาต่อชาวโลกนั้นดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าต่อประเทศต่างๆการหารของทหารเรือคนยักษ์และก็การทูตของฮาลานนั้นก็ต่างดีขึ้นทั้งนั้น ส่วนทางด้านโลกิเขานั้นถูกจับแล้วก็ส่งไปที่อันเดอร์เวิลด์จากเหตุการณ์ที่เขานั้นเผาหมู่บ้านก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นฮาลานนั้นก็ได้กลับมาที่เอลบาฟหลังจากทำภารกิจเสร็จเขานั้นได้กลับมาดูแลอีด้าที่บ้านของเธอซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอีด้าก็ได้พูดนะว่าคำพูดของฮาลานนั้นทำให้เธอดีขึ้นและเธอก็ได้ถามเขานะว่าเอลบาฟเนี่ยจะได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้เร็วๆนี้หรือเปล่า ฮาลานก็เลยตอบกลับไปนะว่าแน่นอนสิอีกไม่นานพวกเรานั้นจะได้เชื่อมต่อกับโลกทั้งใบ มันจะเหมือนกับสมัยก่อนที่พวกเรานั้นจะได้ร่วมผจญภัยกันอีกครั้ง อีด้าก็เลยบอกนะว่าเธอนั้นแทบรอไม่ไหวแล้วซึ่งในช่วงเวลาที่อีด้านั้นยื่นมือไปจับฮาลานเนี่ยทันทีที่มือของพวกเขาทั้งคู่นั้นแตะกันแขนของอีด้านั้นก็ได้หมดแรงและเธอนั้นก็ได้เสียชีวิตซึ่งในวันนั้นนั่นคือวันที่หิมะนั้นตกหนัก ซึ่งเราจะได้เห็นฮาลานและก็ฮารูดินได้ร้องไห้อยู่ที่นั่น ส่วนทางด้านโลกิเขานั้นนั่งอยู่เงียบๆที่อันเดอร์เวิลด์ ตัดภาพไปเมื่อสิบสี่ปีก่อนแชงนั้นได้หายตัวไปก่อนที่เขานั้นจะได้เลื่อนขั้นแบบอัศวินเทพมันก็เลยทำให้ฮาลานที่เป็นลำดับถัดไปเนี่ยเขานั้นได้กลายเป็นอัศวินเทพแทนแชง หลังจากนั้นห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้พาฮาลานไปที่บัลลังก์ความว่างเปล่า ซึ่งฮาลานนั้นได้มีการบอกว่าเมืองเอลบาฟเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งเดียวรัฐบาลโลกในตอนนั้นฮาลานนั้นก็จะสละมงกุฎแล้วก็มอบให้เหล่าคนรุ่นใหม่นั้นดูแลแทนอะไรแบบนี้ แต่ว่าท่านอิมนั้นก็พูดขึ้นมานะว่านั่นเนี่ยมูจะเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องนั้นเอง ซึ่งฮาลานนั้นก็ตกใจนะว่าทำไมมีคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ความว่างเปล่า ท่านอิมนั้นก็เลยบอกให้ฮาลานนั้นก้าวออกมาซะ และหลังจากนั้นก็จะมีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วซึ่งนั่นก็เพราะว่าท่านอิมเนี่ยได้เปลี่ยนรอยสักฮาลานให้เป็นรอยสักทะเลลึกซึ่งฮาลานนั้นสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยมีพลังที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างแปลกประหลาด ท่านอิมก็เลยบอกนะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยฮาลานนั้นจะกลายเป็นอัศวินที่เป็นอมตะ และหลังจากนี้ก็จงสร้างวงแหวนอบิสเอาไว้ที่เอลบาฟซะ มันจะเป็นเหมือนเครื่องหมายพันธสัญญาของพวกเรา และหลังจากที่เรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้นเอลบาฟนั้นก็จะได้เข้าร่วมกับรัฐบาลโลกหลังจากนั้น และหลังจากที่ฮาลานนั้นกลับไปที่เอลบาฟเขานั้นก็ได้สร้างวงแหวนเวทอบิสซึ่งมันอยู่ในห้องบัลลังก์ของเขาและหลังจากนั้นเนี่ย คำสั่งต่อไปของท่านอิมนั่นคือการทำให้เอลบาฟเปลี่ยนกลายเป็นประเทศที่มีเรือกองทัพทหารที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งฮาลานนั้นพยายามต่อต้านแต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันก็เริ่มขยับไปเองตามสัญญาทะเลลึก ซึ่งดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สามารถขัดขืนคำสั่งท่านอิมได้ ฮาลานนั้นก็เลยสั่งให้ทหารนั้นมัดเข้าไว้กับเสา และก็ได้เรียกตัวจารุนพร้อมกับลูกชายของเขานั้นมาทันที ซึ่งในตอนนั้นฮารูดินได้ออกทะเลอยู่ก็เลยทำให้โลกิกับจารุนนั้นมาเพียงแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งโลกินั้นถูกปล่อยให้เป็นอิสระและก็มาที่ปราสาท และในตอนท้ายก็จะเป็นฉากการย้อนอดีตในครั้งแรกที่โลกินั้นได้มีการเล่านะว่ากษัตริย์ฮาลานเนี่ยเขานั้นถูกเหล่าทหารนั้นแทงแล้วก็ตายลงในตอนนั้น และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันเพ็ญงด โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ